สวัสดีเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคณิตศาสตร์ การหารเศษส่วน วันนี้มาขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะ เป็นเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ ไปเรียนกัน มาดูก่อนว่าการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับมันคืออะไร ซึ่งการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับเนี่ย คือสมมตินะว่าคุณครูเนี่ยมีขนมเค้กหน้าเป็ด นี่ไง ขนมเค้กหน้าเป็ด แต่เราไม่ได้มี1ปอนด์นะ เรามีแค่เท่าไหร่ แค่ครึ่งปอนด์ นี่ไง ครึ่งปอนด์ มีครึ่งปอนด์ แต่คุณครูอยากแบ่งให้นักเรียนทั้งหมด4คน แบ่งเท่าๆกัน การแบ่งเท่าๆกันนั่นคือการหาร ใช่ไหม การแบ่งให้เท่าๆกันจำนวน4คน แสดงว่าเค้กของเราต้องได้ทั้งหมดกี่ชิ้น ติ๊กตอก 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 โอเค ถ้าดูจากในรูปหนูก็สามารถตอบได้เลยว่า 1 2 3 4 ถูกไหม งั้นเราไปหาคำตอบกันดีกว่า การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับจากรูปเมื่อกี้ เรามีขนมเค้กครึ่งปอนด์ แบ่งให้นักเรียน4คน การแบ่งเท่าๆกันนั่นคือการหารให้เราตั้งโจทย์เลย มีครึ่งปอนด์ก็คือเศษ1ส่วน2หารก็คือแบ่งให้4คน ถูกไหม นั่นแหละ จากบทเรียนที่ผ่านมา จำได้ไหมเอ่ย ตัวตั้งให้คงเดิม จากเครื่องหมายหาร ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ ตัวหารให้กลับเศษเป็นส่วนจาก4ส่วน1 4มันเหยียบเลข1อยู่ ให้เป็น4ส่วน1เนี่ย มีส่วนกลับเป็นตัวเลขอะไร จำได้ไหม มีส่วนกลับคือเศษ1ส่วน4ฉะนั้นเศษ1ส่วน2ของเราก็คือเอามาคูณกับเศษ1ส่วน4นั่นเอง ดังนั้นเอาข้างบนมาคูณกัน1คูณ1ข้างล่างก็เป็น2คูณ4คำตอบที่เราได้ก็คือเศษ1ส่วน8ง่ายมาก ไปดูสิว่ามันสรุปยังไงกันนะ สรุปก็คือการหารเศษส่วนเนี่ยด้วยจำนวนนับทำได้โดยนำตัวเศษส่วนที่เป็นตัวตั้ง นี่ไงตัวตั้ง ให้ตัวตั้งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเปลี่ยน ให้เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณ นี่ไง เฮ้ย อันนี้ครูสลับ ครูเขียนผิด ไม่ต้องสนใจ อันนี้ครูเขียนผิด ตัวตั้งของเราให้คงเดิมก็คือเศษ3ส่วน5คูณกับ7เนี่ยมันเหยียบเลขอะไรอยู่7เหยียบเลข1มีส่วนกลับคือเศษ1ส่วน7ดังนั้นเศษ3ส่วน5คูณอยู่กับเศษ1ส่วน7นั่นเอง ง่ายมาก ปะเราไป